ปลูก น้องหนามกันเลยนะ
Okay.
กระถางอะไรก็ได้นะพลาสติกเซรามิกอะไรก็ว่าไปแต่ว่ากระถางที่ เหมาะสำหรับการปลูกพวก แคคตัสหรือว่าไม้อวบเนี่ยให้มีการระบายน้ำระบายอากาศที่ดีเขาแนะนำเป็นกระถางดินเผาหรือว่าเป็นกระถางปูนเปลือยก็ได้นะคะที่แบบ เขาจะระบายอากาศได้ดีนะระบายความชื้นได้ดีไม่สะสมไม่อมความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กระถางอะไรที่เรามีนั่นแหละหามา แล้วก็เนี่ยเรา ตัดอันนี้มาแผ่นสแลน ไม่ใช้แล้วนะคะเอามาปิดรูไว้นิดนึง ปิดรูไว้นิดนึง หรือจะไม่ปิดก็ได้นะอันนี้รูถ้ารูใหญ่กระถางมีรูใหญ่เยอะก็ปิดไว้สักนิดนึงกันดินไหลออก แล้วก็รองก้นกระถางด้วยกรวดก็ได้นะคะกรวดแม่น้ำ ก็ได้ หรือว่าจะเป็น เม็ด popper ดินเผาเม็ดใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นถ่านบุบก็ได้นะ ได้หลายอย่างเอาที่เราเท่าที่เรามี ดัดแปลงใช้เอา หลังจากนั้นนี่ก็เป็นดินสูตรพรีเมียมของเรานี่ พรีเมียมพัฒนาแล้วล่าสุดนะคะ <laughs> ตักดินลงไป ประมาณนี้นะคะเกือบเต็มอีกสัก เหลือพื้นที่ไว้หน่อยเดี๋ยวจะไปโรยหินข้างหน้านะ
Okay.
ดินสูตรนี้น่าจะลงตัวแล้วล่ะคงไม่ปรับอีกแล้วนะคะดูแล้วก็ น่าจะโอเคอยู่ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหน่อที่เราเตรียมไว้อันนี้เป็น น่าจะเป็นแมม นิ้วเงิน สวยดี เขาออกหน่อมาเยอะๆแล้วก็เด็ดมาแล้วก็วางลงไปเลยเขายังไม่มีรากนะคะอันนี้ยังไม่มีราก วางลงไปเฉยๆแล้วก็โรย หินประคองลำต้นไว้แล้วก็เพื่อความสวยงามแล้วก็เวลารดน้ำจะได้ ไม่ดินไม่กระเด็นขึ้นมาเลอะเทอะ นะคะปลูก แคคตัสก็ถ้าเรามีดิน คุณภาพอยู่แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะมีดินแล้วก็จะง่าย แต่ถ้าใครอยากใส่ปุ๋ยก็ใส่ไปก่อนที่จะโรยกรวดเนี่ยค่ะเป็นปุ๋ยอัดเม็ดปุ๋ยอะไรที่คุณมีอ่ะที่คุณแบบ ถ้าอยากใช้เป็นสูตรอินทรีย์ก็ของเรานี่ก็จบเลยนะคะคือไม่ได้ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นเลยนะ
Okay.
จะลดด้วย น้ำส้มควันไม้สลับกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะอันนั้นก็จะเป็น ตัวช่วยนะป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าทำให้พืชแข็งแรง เปลือกไข่นี้นอกจากจะเป็นแคลเซียมแล้วก็ยัง ช่วยให้เซลล์เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีหมายถึงว่า ช่วยเสริมการเจริญของพืชนั่นแหละคุณผู้ชมแล้วก็หาอาหารได้เก่งนะคะเซลล์เจริญได้รวดเร็วนะเดี๋ยวจะปลูกต้นนี้นะคะยิมโนแม่ลูกดกนะคะหน่อน้อยๆหน่อนี้
Okay.
เบียดอยู่ข้างล่างก็เลย เปลี่ยนกระถางด้วยออกมารากดูสิคุณผู้ชมรากจะปลูกจริงๆถ้าเทียบไซส์หน่อกับกระถางเนี่ยถือว่ากระถางใหญ่ไปนะเม่น popper เราหมดแล้วเราจะใช้กรวดเนี่ยค่ะกรวดหินนี่นะ
Okay.
หลังจากนั้นก็ ตักดินสูตรพรีเมียมของเราใส่ลงไป ขออภัยมุมกล้องด้วยนะคุณผู้ชมก็คือ อาจจะ ใช้กล้องหน้านะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ จะปลูก ยิมโนแม่ลูกดกหน่อนี้ เขามีรากแล้วนะก็หลังจากปลูกก็ รดน้ำได้เลยเดี๋ยวรดน้อยๆก่อนอย่าเพิ่งรดเยอะนะคะเพราะว่ารากยังต้องใช้เวลาในการตั้งหลักนะเพราะว่าเราถอนเขาออกมาจากกระถางหนึ่งมาใส่อีกกระถางหนึ่ง ก็ใส่ดินเข้าไปพอกลบรากนะคะ เล็ก จิ๋ว จิ๋วโรยหิน ถ้าเป็นต้นไม้ต้นหน่อเล็กแล้วก็โรย ไซส์เล็กลงหน่อยนะคะจะได้
Okay.
นี่ค่ะวันนี้ก็นั่งทำอย่างนี้ได้ เกือบ20กระถางเลยนะ ขยายนั่นขยายนี่ พอได้ผ่อนคลายนะ จากการงานนะคะ เพลินๆไป เพื่อนถามว่าจะขายหรือยัง <laughs> ยังไม่ได้ขายง่ายหรอกค่ะเพราะว่าพวกนี้ต้องใช้เวลาเป็นปีขึ้นไปนะบาง อย่างนี่คือ ต้องใช้เวลาเขาเติบเขาโตช้านะพวกนี้แต่ว่า ดินนี่อาจจะ <laughs> ถ้าวางจำหน่ายนี่อาจจะเป็นดินก่อนนะคะดินสูตรพรีเมียมล่าสุดของเรานะคะถ้าใครสนใจอยากจะเลี้ยงน้องหนามแล้วก็ไม่อยากจะปรุงดินเองหรือว่าดินนี่ก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ทั่วไปนั่นแหละคุณผู้ชมแล้วก็ดูว่า มันโอเคไหมนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะมีไอ้นั่นมาด้วยนะมีแบบดินปุ๋ยส่วนมากก็จะเป็นแบบปุ๋ยอัดเม็ดนะคะ สูตรที่ใส่ ยาฆ่าแมลง ใช้สารเคมีช่วยนะสูตรสำเร็จรูปนะคะแต่ถ้าเราอยากใช้อินทรีย์เราก็เลือกเอาหรือจะผสมเองแค่3อย่างมีแค่ดินร่อนทรายแล้วก็ ปุ๋ยละเอียด ร่อน อาจจะไม่ต้องซื้อต้องหาทั้งหมด แต่ถ้าไม้ที่แบบเราต้องการแบบดูแลเป็นพิเศษนะ ไม้ที่มีราคานิดหนึ่งไม้ที่เรารักไม้สะสมไม้ คอลเลกชันอะไรเงี้ยเราอยากได้ดินที่พรีเมียม คุณก็เลือกเอานะคะว่า เพิ่มอะไรเข้าไปนะ ไม่ทำให้ต้นไม้ที่มันจะเป็นธาตุอาหารเสริมที่ดีของต้นไม้นะคะ
Okay.
เรียบร้อย อันนี้ก็คือ ทั้งหมดที่ปลูกในล็อตนี้